สวัสดีจ้าพี่น้องจ๋า มื้อนี้พามาเบิ่งตั๊กแตน อัปเดตอาการว่าตั๊กแตนเลี้ยงหน้าหนาว โตช้าหรือโตเร็ว พี่น้องมาเบิ่งในคลิปนี้จ้า ตั๊กแตนของเฮาตอนนี้ ได้อายุ 1 เดือนแล้วพี่น้อง 1 เดือนยังโตส่ำนี้อยู่เลยจ้าพี่น้องจ๋า น้องเบิ่งตั๊กแตนของเฮา อายุเดือนจ้า โตบ่ทันไปไสมาไสอยู่พี่น้อง หญ้าก็บ่กินพี่น้องจ๋า เพิ่นไปเล็มหญ้าแห้งเนาะ ที่จริงหญ้าสดก็มีให้กินเด้ อันนี้คือหญ้าที่เฮาให้มื้อวานนี้และมาเช้านี้ เช้านี้ก็คือแห้งพี่น้อง กินบ่เก่ง กินบ่เก่ง แล้วเพิ่นก็ไปเล็มหญ้าแห้งแหมพี่น้อง นั่นเป็นก้อนกันอยู่ ปล่อยให้หญ้าหมู่นี้แห้ง รำเฮาก็เอาใส่จ้ะ เอาใส่เพื่อเป็นทางเลือกให้เพิ่น เพิ่นก็ลงกินอยู่คือกันพี่น้อง แต่ว่าโตบ่ใหญ่ ของพี่น้องคือกันบ่จ้ะ เลี้ยงหน้าหนาว ทางนี้อากาศก็ยังบ่หนาวปานใด แต่ว่าตั๊กแตนเฮาก็บ่ค่อยโต ก็ถือว่าได้เดือนหนึ่งแล้วจ้ะ ก็ยังบ่ไปไสมาไส สิไปต่อหรือพอส่ำนี้พี่น้อง แต่ว่าตอนนี้ก็สรุปแล้วล่ะ สรุปว่าเฮาสิเลี้ยงเพื่อเอาไข่ เพื่อได้จ่งพันธุ์ไว้ถ้าขยาย เพื่อขยายแล้วก็สร้างพันธุ์ใหม่ขึ้นมาพี่น้อง หมายถึงว่าเฮาก็สิรอสั่งไข่จากทางฟาร์มอื่นมาใส่กับฟาร์มของเฮา เฮาก็สิเอาไข่ม้วนนี้เก็บไว้ เพื่อที่สิได้ให้เพิ่นแตกรุ่นเดียวกัน แล้วก็ผสมพันธุ์ไปในโตเนาะพี่น้อง เพราะว่าช่วงนี้บ่ไหวอีหลี คือโตช้าพี่น้องจ๋า สาเหตุจากการโตช้าบ่แม่นหยังพี่น้อง เพิ่นบ่ค่อยกินอาหาร บ่ค่อยกินหญ้า หญ้าเฮาให้กะเนี่ยพี่น้อง เหลือกองไว้เต็มเลย เหี่ยวถิ่มซื่อๆ แห้งถิ่มซื่อๆ แล้วบัดนี้ไปเล็มอันแห้งเด้พี่น้อง หญ้าสดเฮาก็มี แต่ว่าเพิ่นแฮ่งบ่ค่อยกิน ก็สิเลี้ยงลองเบิ่งต่อไปล่ะพี่น้องว่ามันสิเป็นแบบใดเนาะ เฮาก็เอามาอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันว่า ตั๊กแตนหน้าหนาวเลี้ยงยากเลี้ยงง่ายบ่ พี่น้องก็มีประสบการณ์ก็คอมเมนต์เข้ามาได้จ้ะ เพราะว่าของผู้อื่นก็บ่รู้ว่าสิเป็นแบบใดเนาะ ถ้ามีความรู้แบ่งปันก็คอมเมนต์แบ่งปันมาให้ได้ความรู้นำแหน่เด้อจ้ะ ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ถ้ามีประโยชน์เนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ